ของคนโสดของคนจีน
อ๋อ
เป็นวันที่นอกเหนือจากในเมืองไทยของเราก็จะมีวันป๊อกกี้วันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่ประเทศจีนค่ะเป็นวันหนึ่งนะคะนั่นก็คือวันโสดแล้วก็เป็นวันโสดที่ใครที่เป็นนางแบบนะคะโดยเฉพาะการขายสินค้าออนไลน์เนี่ย
อืม
ค่ะ
ทำเงินได้รายได้วันละประมาณ ห้าแสน บาท
อือหือ
เฉพาะวันนั้นน่ะเหรอ
เฉพาะวันนั้นน่ะแล้วต้องโพสท่าเนี่ยนะคะประมาณกว่าเจ็ดร้อยแอค
โอ้โห
โอ้เหรอ
ต่อวันนั่นเองนะคะแล้วก็ต้องถ่ายแบบใส่เสื้อผ้าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบชุดค่ะ
อืม
ก็ต้องทำให้วันของเธอเนี่ยถ่ายแบบได้เพียงชุดละสามนาทีเท่านั้น
อืม
ซึ่งเว็บไซต์นะคะที่ดังๆของจีนนะคะมีเอ่อเถาเบานะคะแล้วก็อาลีบาบาอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะแบบมันมีการลดราคามีอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครได้คลิกเข้าไปนะคะ มินเอิญนะคะเป็นหนึ่งในนางแบบกว่าพันคนนะคะที่อยู่ในสังกัดเว็บไซต์นี้แล้วก็ทำงานแข่งขันเกี่ยวกับเวลาเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยได้รายได้เยอะที่สุดก็คือในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยแหละ ถ่ายแบบวันหนึ่งเนี่ยได้เงินละมากกว่า ห้าแสน บาทเพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้ผลิตแบรนด์แฟชั่นชั้นดังต่างๆนานาเนี่ยนะคะเขาต้องการที่จะเปิดตัวสินค้าให้ทันของวันคนโสดของจีนนั่นเอง ซึ่งก็เป็นช่วงเวลากอบโกยนะคะของนางแบบสินค้าออนไลน์มากที่สุดค่ะ ซึ่งวันวันนี้เนี่ยนะคะเป็นวันหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปียุค เก้าสิบ แล้วนะ เป็นการเฉลิมฉลองกันของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยนางกิงค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีเลขหนึ่งเรียงกันสี่ตัวสิบเอ็ด
อืม
เดือน สิบเอ็ด นั่นเองก็เป็นการฉลองให้กับคนโสดนะคะต่อมาคนที่ขายสินค้าออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็เลยมาลดราคาเพื่อกระตุ้นยอดขายในวันนี้ก็เลยทำให้วันโสดของจีนเนี่ยกลายเป็นวันที่มีการซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ยมากที่สุดในโลกเลยด้วย
อ่า ค่ะ
อย่างยอดขายต่างๆนะคะก็คล้ายๆกันกับเอ่ออย่างต่างประเทศเขาก็จะมี Thanksgiving Day ของสหรัฐอะไรแบบนี้ก็จะมีคนแบบว่าไปซื้อของที่มันลดราคาอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งเนี่ยแหละก็เป็นอีกหนึ่งวันเลยที่คนโสดเนี่ยจะมีความสุขมากที่สุด
ค่ะ อืม
นอกจากนี้เนี่ยนะคะธุรกิจในการหาคู่ของจีนเนี่ยนะคะเขาก็จะมีรายการเกี่ยวกับเรียลิตี้โชว์ในการหาคู่ก็มีหนุ่มสาวนะคะหลายๆคนเลยนิยมในการนัดบอดกันนัดเจอเจอตัวกันเนี่ยในวันโสด
ค่ะ อ่า
และหลังๆมาเนี่ยเขาก็จะมีการนอกเหนือปกติแล้วก็จะมีแค่แชทใช่ไหมเมืองจีนนี่เกี่ยวกับการโสดมีเยอะเลยนะที่
อ่า
อืม
มีให้เช่า
เช่าอาใช
แฟน มีให้เช่าแฟนอยากได้แฟนแบบไหนโทรปลุกตอนเช้าทำกับข้าวให้กินเราก็จ้างเขาได้อันนี้
่ อ่า
อืม
นี่เขาบอกว่าก็มีการนัดบอดส่วนใหญ่จะไม่ชอบแชทกันเพราะว่ารู้สึกว่าการเจอกันเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากกว่า
อ๋อ มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
และทำไมผมต้องพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของสดๆตลอดเวลา
เออ
ก็ไม่ต้องถามคำถามนี้
อ้าวเหรอ ไม่ต้องถามหรอกมันชีช้ำจริงๆเลย